คนที่ร่วมอุดมการณ์ในระบอบประชาธิปไตยสามารถแชร์ความคิดเห็นแชร์สถานการณ์ต่างๆได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในประเทศเรา
มันเป็นวิธีการที่ไม่เหมาะสม เพราะเราไม่เคยไปแทรกแซงไปแสดงความคิดเห็นถึงกระบวนการยุติธรรมเขาเลย
นะครับสวัสดีครับคุณกนวีครับ
สวัสดีครับคุณวราวิทย์ครับสวัสดี
นี่เป็นการชักศึกเข้าบ้านหรือเปล่าครับ มีข้อวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากกรณีคุณพิธานัดทานข้าวกับทูต 18 ประเทศเมื่อวานนี้ผมคุยกับคุณพิธาผมก็ถามคุณพิธาชักศึกเข้าบ้านหรือเปล่าคุณพิธาอธิบายว่าจริงๆตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่ไปอธิบายให้นานาชาติเข้าใจด้วยซ้ำว่าสมดุลระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับสังคมไทยอยู่ตรงไหนมันอาจจะไม่ได้เป็นคุณค่าเหมือนกันกับคุณในโลกตะวันตกนะของเราก็มีแบบของเราเหมือนกันเป็นสะพานเชื่อมให้ต่างชาติเข้าใจด้วยซ้ำแต่บางคนก็มองว่าเป็นการไปดึงคนเหล่านี้มากดดันมาแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมของไทยคุณกนวีในฐานะทำงานในเวทีนานาชาติมาเห็นเรื่องนี้ยังไงครับ
คือผมมองว่าเราอย่างโลกล้อมไทยผมว่าไม่ใช่นะฮะผมว่าประเทศไทยเราไม่ถูกล้อมโดยใครประเทศไทยเราเป็นหนึ่งในสมาชิกภาพของเวทีระหว่างประเทศเพราะฉะนั้นการที่ไทยสามารถไปยืนบนเวทีระหว่างประเทศโดยมีความเท่าเทียมกันได้เนี่ยเราจะไม่ถูกล้อมการที่เพื่อนสมาชิกในกลุ่มเวทีระหว่างประเทศนั่งคุยกันแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะคนที่ร่วมอุดมการณ์ในระบอบประชาธิปไตยสามารถแชร์ความคิดเห็นสามารถแชร์สถานการณ์ต่างๆได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในประเทศเรา
อย่าไปมองว่ามันเป็นเจตนาร้ายมันเป็นแรงกดดัน
เกิดอะไรขึ้น ไม่ครับการสร้างความเข้าใจให้ตื่นรู้ในเวทีระหว่างประเทศเป็นสิ่งจำเป็น
ครับ
และคนในประเทศไทยจำเป็นต้องตื่นรู้เช่นเดียวกันว่าเราตอนนี้เวลาเรามองว่าเขามาบีบบังคับเรามันมีนัยยะอย่างหนึ่งคุณวราวิทย์นัยยะของมันคือเรามองว่าตัวเราต่ำต้อยกว่าเขาเขาสามารถบีบบังคับเราได้ไม่มีใครสามารถบีบบังคับใครได้ในเวทีระหว่างประเทศถ้าเราถือว่าสมาชิกภาพของเราเท่าเทียมกับคนอื่น
ภาพที่คุณพิธา ร่วมพูดคุยกับท่านทูต 18 ประเทศเนี่ยแล้วมันจะมีคำหนึ่งที่บางคนก็ติดเพราะว่าทางสถานทูตเยอรมัน ไปใช้คำว่ามหารือวิกฤตประชาธิปไตย ถึงแม้จะไม่ได้พูดโดยตรงว่าเป็นคดียุบพรรคแต่เห็นภาพคุณพิธาใช้คำว่าวิกฤตประชาธิปไตยอะไรที่มันจะเป็นประเด็นสนใจณขณะนี้มันก็คือเรื่องคดียุบพรรค บางคนก็เลยไม่สบายใจมายุ่งอะไรมาแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมหรือเปล่าคุณกนวียังยืนยันว่ามันอย่าไปใช้คำแบบนั้น
ผมยังยืนยันว่าไม่มีการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมอย่างแน่นอนคือตอนนี้ทุกคนต้องเข้าใจว่า การเมืองไทยตั้งแต่เราไม่ยอมคือปัญหาคือเราไม่ยอมพูดความจริงเท่านั้นเองคุณวราวิทย์ผมยังเชื่อมั่นว่าถ้าเราพูดความจริงในประเทศไทยมากขึ้นว่าปัญหามันมีอะไรตอนนี้หลายๆเรื่องเราชอบซุกปัญหาไว้ใต้พรมสุดท้ายเราก็บอกมันไม่มีอะไรในประเทศไทยทุกอย่าง happy ending ถ้าเราพูดอย่างนั้นเนี่ยเราจะไม่มองไม่เห็นนะครับว่ามันมีวิกฤตจริงๆในประเทศไทยณปัจจุบันนี้การที่ทางทูตทางท่านเอกอัครราชทูตหรือสถานเอกอัครราชทูตเยอรมันประจำประเทศไทยมาพูดในเรื่องนี้เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราทุกคนให้ความสำคัญโดยเฉพาะเวทีระหว่างประเทศเราไม่สามารถปิดกั้นเราปิดกั้นคนไทยได้ครับแต่เวทีระหว่างประเทศเขาเปิดหมดแล้วนะฮะ
มันอาจจะมีคำถามกลับสมมุติว่ามีคดีลักษณะนี้ในบ้านของเขาเราก็คงจะไม่ไปยุ่งท่านทูตไทยที่อยู่ ในแต่ละประเทศที่มีปัญหาแบบนี้จะไปเรียกนักการเมืองมาคุยแล้วก็มีท่าทีคือการคุยทูตกับฝ่ายการเมืองเนี่ยเป็นเรื่องปกติเพราะเขาก็ต้องหาข่าวเขาต้องทำงานถูกไหมครับแต่ถ้าจะไปแสดงออกว่าเนี่ยมาคุยเรื่องนี้เพราะมันกำลังจะมีวิกฤตประชาธิปไตยก็เหมือนกับเราก็ไม่ไปทำแบบนั้นกับเขาฉะนั้นเขาก็ไม่สมควรจะมาทำแบบนั้นกับเราบ้าง
เรากล้าพอหรือไม่ที่จะไปพูดในเวทีในประเทศอื่นๆแล้วบอกว่าคุณมีปัญหาวิกฤตทางด้านประชาธิปไตยในเมื่อเราเองยังมีปัญหาวิกฤตประชาธิปไตย
เดี๋ยวเราจะโดนย้อนสอน
เรายังไม่ยอมรับถูกครับเขาจะบอกเอาคุณมากล้าพูดเหรอ
ต่างชาติเข้ามาแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมในคดีนี้ครับ
ดิฉันไม่ได้แสดงความคิดเห็นถึงพรรคก้าวไกลเลยนะคะความคิดเห็นของดิฉันตรงไปที่ท่าทีของเจ้าหน้าที่ทูต 18 ประเทศอย่างเดียวเท่านั้นล่ะค่ะว่าการแสดงออกแบบนี้มันเสมือนว่าไม่เคารพ ศาลรัฐธรรมนูญไม่เคารพกฎหมายไทยซึ่งเป็นการแสดงออกที่ไม่เหมาะสมเพราะบทบาทของเจ้าหน้าที่ทางการทูตหนึ่งคือเสริมสร้างสัมพันธไมตรีที่ดีระหว่างสองประเทศแล้วก็สองปกป้องผลประโยชน์ของคนในประเทศเขาในแผ่นดินประเทศเรา แต่การแสดงท่าทีออกมาแบบนี้ไม่ได้เสริมสร้างสัมพันธไมตรีเลย กลับไปทำให้คนไทยส่วนหนึ่งรู้สึกว่าคุณเกี่ยวอะไรคุณมาเกี่ยวข้องอะไรเพราะฉะนั้นจึงไม่เกี่ยวข้องกับที่ว่าคุณพิธาไปคุยแล้วพูดอะไรเลยอันนั้นไม่ใช่ประเด็นที่ดิฉัน แสดงความคิดเห็นไปค่ะ
ครับ คุณรัชดาติดใจตรงไหนจะเป็นคำที่ทางสถานทูตอาจจะใช้คำว่ามหารือวิกฤตประชาธิปไตยหรือเปล่าแม้ว่าจะไม่ได้พูดถึงคดียุบพรรคก็ตามนะครับ
คือต้องบอกว่า ตามมาตรการการทำงานทางการทูตการที่เจ้าหน้าที่ทูตมาคุยกับหัวหน้าพรรคการเมืองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเป็นเรื่องปกตินะคะแล้วเขาจะเอาข้อมูลเหล่านั้นน่ะไปประเมินแล้วก็ส่งรายงานไปยังรัฐบาลเขาเพื่อประเมินสถานการณ์ต่อไปอันนี้เข้าใจได้ แต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญเรื่องของกระบวนการยุติธรรมที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์มันเป็นสามเสาหลักสำคัญของประเทศไทยอะค่ะเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องมาแสดงท่าทีเห็นอกเห็นใจ หรือว่ามาใช้คำว่าวิกฤตประชาธิปไตยใดๆเพราะประเด็นคือมารยาททางการทูตถ้าคุณพูดแล้วไม่ได้ทำให้เกิดความสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศที่ดีคุณจะพูดทำไมคะอันนี้คือสิ่งที่อยากให้เขากลับไปทบทวนค่ะ
ถ้ามองในแง่ดีได้ไหมเตือนกันในฐานะมิตรประเทศในฐานะก็เป็นประเทศประชาธิปไตยเหมือนกันเอาแหละมาตรฐานประชาธิปไตยของแต่ละประเทศอาจจะไม่ได้มาเทียบกันตรงๆแบบนั้นไม่ได้แต่ก็ในฐานะ มิตรประเทศที่จะมาเตือนว่าคดีนี้มันอาจแม้ว่าเขาจะยังไม่ได้พูดนะครับแต่หมายถึงว่าสัญญาณที่เขาส่งมาผ่านการแสดงออกแบบนี้มองในมุมดีได้ไหมครับ
ค่ะ คือวิธีการแสดงออกซึ่งความห่วงใยหรือ ความกังวลต่างๆเนี่ยมันมีได้หลายวิธีอย่างเช่นจะส่งจดหมายถามให้ทางฝ่ายไทยชี้แจงไปนะคะหรือมีการหารือเป็นการส่วนตัวมันมีหลายช่องทางค่ะแต่ทำไมถึงเลือกช่องทางนี้ซึ่งดิฉันเห็นว่ามันเป็นวิธีการที่ไม่เหมาะสมเขาไม่ทำกันนะคะเพราะเราไม่เคยไปแทรกแซงไปแสดงความคิดเห็นถึงกระบวนการยุติธรรมเขาเลยหรือบทบาทประเทศตะวันตกที่มาแสดงออกในครั้งนี้เนี่ยเอาเข้าจริงถามจริงๆเถอะว่าในเวทีนานาชาติเนี่ยคุณปฏิบัติตามกฎบัตรสหประชาชาติแค่ไหนลองดูกรณีของอิสราเอลที่มาถล่มกาซาอย่างหนักหน่วงขนาดนี้ทำอะไรกันการที่คุณไปแทรกแซงยูเครนจนวันนี้ยูเครนกับรัสเซียเนี่ย เสียหายกันหนักมากมันก็เป็นเพราะว่าการที่เราไปเอาต่างชาติเข้ามาและต่างชาติก็ไม่กำหนด boundary หรือขอบเขตของการเข้าไปยุ่งเกี่ยวค่ะดิฉันจึงต้องย้ำให้เห็นว่าเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นความห่วงใยทำได้คุณทำไปเถอะแต่มารยาททางการเมืองจังหวะและวิถีการในการแสดงออกอันนี้ก็สำคัญมากค่ะถ้าการทูตคุณไม่คำนึงถึงความรู้สึกของประชาชนในอีกประเทศหนึ่งเลยว่าเขาจะตั้งคำถามว่าคุณมายุ่งอะไร คุณดิฉันว่ามันไม่ใช่วิถีทางการทูตที่น่ารักเลยอะค่ะ
มันก็ผิดวัตถุประสงค์กับการที่มีทูตอยู่ในประเทศต่างๆก็เพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแต่มันทำให้ความสัมพันธ์นี้อาจจะถูกตั้งคำถามเมื่อมีภาพแบบนี้ออกมาฉะนั้นในมุมคุณรัชดารัฐบาลไทยกระทรวงการต่างประเทศต้องทำอะไรครับถ้าเห็นภาพแบบนี้
ถูกต้องค่ะ คือแน่นอนนะคะว่าเมื่อมีจดหมายมาก็ทำการชี้แจงไปก็ต้องถูกต้องแล้วแต่เมื่อแสดงออกมีการแสดงออกแบบนี้ก็ต้องมีการไปคุยกันนะคะว่าท่าทีแบบนี้มันไม่ถูกต้องมันไม่เหมาะสมนะเราไม่สบายใจเพราะว่ามันเสมือนกับว่า คุณมีอคติหรือแสดงการ ที่ไม่ให้เกียรติต่อ กระบวนการยุติธรรมของเราอะค่ะมันก็ต้องมีการพูดคุยกัน ในระดับที่เสมอกันต่อไปค่ะ
ครับก็อาจจะต้องเรียกมาก็ตามขั้นตอนน่ะถ้าเรามีความไม่สบายใจมีความไม่พอใจ ระหว่างประเทศอย่างไรก็ต้องเรียกท่านทูตแต่ละประเทศเหล่านั้นมาคุยแต่ว่าโอเคอาจจะยังไม่ได้เห็นท่าทีแบบนี้ออกมาจากรัฐบาลนี่